สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาเมษและชาวราศีเมษคลิปนี้กลับมาแล้วค่ะ เป็นคลิปเกี่ยวกับรักสามเส้านะคะของชาวเมษสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีถ้าท่านใดจะดูตามราศีเมษคือคนที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะแต่ช่องเราก็จะเน้นไปที่ลัคนาก่อนเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเปิดกันทั้งสามฝ่ายเลยไพ่ของชาวลัคนาเมษราศีเมษไพ่ของคนรักของชาวลัคนาเมษราศีเมษแล้วก็ไพ่ของคนที่สามด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันการอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงไม่ตรงหรือว่าเกิดสลับด้านกันได้ขอให้เพื่อนๆรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเราจะเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เด็ดขาดนะคะช่วงคำทำนายนี้คือ หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือช่วงเดือนมกราไปจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวเมษจะมีพลังงานอย่างไรคนที่มีรักสามเส้า อืม เก่งมากค่ะ <laughs> เก่งมากค่ะต้องบอกว่าชาวเมษเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการ ควบคุมและการจัดการหัวใจตัวเอง ขอเปิดไพ่ของคนรักของคุณนะคะชาวเมษ คนรักของชาวเมษสี่ใบค่ะ ขอไพ่ให้คนรัก ของชาวเมษสี่ใบ ในช่วงมกราถึงมิถุนายนหกแปดจะเป็นยังไงบ้างคนรักของเมษค่ะ ราชาถ้วย สองถ้วย <laughs> เขาก็ สี่เหรียญอู้คุณได้ไพ่ใบเดียวกันเลยชาวเมษก็ได้ไพ่สี่เหรียญ คนรักของคุณก็ได้ไพ่สี่เหรียญ มันก็คงจะตัดกันยากอยู่หน่อยนึงนะไพ่สามดาบด้วยอ่ะ ไพ่สามดาบน่าสนใจมากเลย ขอไว้ให้กับบุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สาม ไพ่ของบุคคลที่สาม ของชาวเมษค่ะ ปีหกแปดมกราถึงมิถุนา อือฮึ โอเคมาเริ่มกันที่ไพ่ของเมษก่อนเลยตัวตนของคุณเนี่ย ได้เป็น The World นะคะนั่นแปลว่าชาวเมษมีการบริหารหัวใจของตัวเองดีมากตัดใจจากเขายังไม่ได้หรอก แต่ เลือกที่จะ อยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่ในโลกส่วนตัวมากขึ้น เมษอาจจะบล็อกเขา แต่เขาจะพยายามที่จะตื้อคุณนะคะ เขาพยายามตื้อคุณนะ แต่ว่า เมษเหนื่อย ในหัวใจของคุณเป็นสีดาบ มันเหนื่อย มัน ไม่อยากรับรู้อะในบางอารมณ์อะมันไม่อยากรับรู้ แทบไม่อยากเจอหน้าเลย แล้วคุณก็เลยหลบอยู่ในโลกของตัวเอง อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าถามว่าตัดใจจากเขาได้ไหม ตัดไม่ได้ เพราะว่าใบนี้มันไม่ได้ตัดขาดนะ มันเป็นเพียงแค่การพักชั่วคราว พักเพราะความเหนื่อยเท่านั้นเอง แนวโน้มมันยังเป็นหกเหรียญ นั่นคือยังมีความอาทร ยังมีความห่วงหา ตัดเยื่อใยไม่ขาดนะคะ แล้วก็ความหวงแหน ความระลึกถึง ความยังไม่อยากปล่อย จริงๆแล้วเรายังไม่ได้อยากปล่อยเขาไปจากชีวิตเราอะ เราแค่เลือกที่จะขออยู่เงียบๆคนเดียวก่อน อย่าเพิ่งมาให้ฉันเจอหน้าเถอะ เจอแล้วเจ็บใจ เจอแล้วเจ็บปวดอะไรเงี้ย รู้สึกประมาณนั้น ก็เลยขออยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อาจจะหลบหลีกไปอยู่อะไรที่ไหนเงียบๆตามลำพังสักพัก ไม่เจอเขา บล็อกโทรศัพท์อะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลึกๆข้างในอ่ะ ยังห่วง ถามว่ารักไหมก็รักนะ แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย มันเหนื่อย ช่วงนี้ก็เลยขอ ขอห่างๆเขาหน่อยนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยไม่ยอมตัดใจและไม่ยอมปล่อยคุณไปด้วย ราชาถ้วยเป็นความเจ้าชู้แบบว่าเหมือนรักใครรักจริง แต่ว่ารักจริงหลายคนอะสี่เหรียญนะคะ เหมือนกันกับที่เมษได้เลยได้ไพ่ใบเดียวกันอะหวงแหน ห่วงห่วง ยื้อ ดื้อ ดื้อดึงดัน ที่จะเอาไว้กับตัวเอง ไม่ยอมปล่อย เขาก็เหมือนกัน เขาก็หวงคุณ เขาก็ไม่อยากปล่อยคุณไป เพราะว่าอะไร สองถ้วยมันรักมาก รักมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณบล็อกเขาอะ ชาวเมษที่บล็อกเขาอะ คุณเงียบใส่เขา เขาจะพยายามตื้อ เขาจะพยายามตาม นะคะ เขาก็จะไม่ยอมปล่อยคุณไปง่ายๆ อะไรแบบนั้น อ่า บรรยากาศเป็นแบบนี้นะ บุคคลที่สามไปไหนไหม ยังค่ะ ก็ยังไม่ไปไหน แต่ก็แอบเฝ้ามองอยู่ไกลๆ ก็ยังไม่หายไปไหน ยังรอซุ่มอยู่เงียบๆ เพื่อประคับประคองทนุถนอมความสัมพันธ์นี้ให้ดำเนินหน้าต่อไปได้ ยังต่อเติมสานต่ออยู่ เพียงแต่ว่าไม่ได้มาแบบโฉงฉางแค่นั้นเอง อยู่นิ่งๆแหละ แต่เป็นความนิ่งที่ใช้ความคิดอยู่ตลอด ดูเหมือนไม่ใส่ใจแต่ใส่ใจ ดูเหมือนไม่แคร์แต่แคร์ แอบเช็คตลอด อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวเมษ ขอไพ่ชาวเมษเพิ่มเติมค่ะ หกเดือนแรกของปีหกแปด เป็นไงต่อคะ เนี่ยเห็นไหม มันก็ยังคงติดค้างอยู่ในใจ ยังปล่อยวางไม่ได้ ลืม ลืมเขาไม่ลง หนึ่งใบให้ชาวเมษค่ะ ทำได้แค่หันหลังเดินจาก กันไปชั่วคราว ตัดยังไม่ขาด เนี่ยค่ะ คือการรอฟังข่าว มันก็จะมีการติดตามข่าวของอีกฝ่ายหนึ่งวนกลับมาเหมือนเดิม ไพ่ของเขาล่ะ ไพ่ของเขา คนรักของชาวเมษค่ะ ไพ่ของเขาเป็นไงต่อคะ ราชินีดาบ อืม ไม่ยอมปล่อยวางเหมือนกัน จ้องเขม็งเลย นะคะ จ้องเขม็งเลย ปล่อยวางไม่ได้ วางไม่ลง ยัง ยัง ยังเป็นอะไรที่แบบ ปักอยู่กลางใจอยู่อะ ถอนสมอไม่ออกอะ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเห็นไหม แปดดาบ มัดติด มัดมือปิดตา นะคะ ยืนอยู่หน้าผา แปดดาบมันคืออารมณ์ของการ ถูกพันธนาการรั้งเอาไว้นะคะ พันธนาการของความรักมันรั้งเอาไว้อยู่ มันไม่อยากตัด ลึกๆที่เขาไม่ตัดเพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากตัด เพราะเขารักคุณมากจริงๆ แต่เขาก็รักใครอีกคนด้วย เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นราชาถ้วยมัน อืม คนคนนี้เขารักไปทั่วแหละ เต็มใจที่จะรักใครได้ทั้งนั้นน่ะ นะคะ เนี่ย คุณเงียบไปแค่ไหนเขาก็จะตามตื้อคุณอยู่อย่างเงี้ย คุณไม่มองคุณเฉยชา คุณบล็อกเขาก็ช่าง เขาก็จะคอยหยอด คอยตาม คอยรอ คอยตื้อให้คุณกลับมาอยู่อย่างเงี้ย มือที่โดนมัดอยู่ข้างหน้า คุณสามารถ เขาสามารถที่จะยกมือมาแกะผ้าที่ปิดตาออกได้ แต่เขาไม่ยกขึ้นมา เขา เต็มใจที่จะอยู่สภาพนี้ นะคะ แปลว่าเต็มใจที่จะถูกพันธนาการผูกเอาไว้แบบนี้ เขามีปีกอะ มีปีกบินไปได้เลย ถ้าเขาจะบินไป แต่เขาไม่ยอมบินเอง มืออยู่ข้างหน้าไม่ได้ถูกไขว้หลัง ยกขึ้นมาแกะผ้าออกก็จะมองเห็น แต่เขาเลือกที่จะไม่แกะ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่เขาไม่ทำ คือ ขออยู่แบบถูกผูกมัด แบบถูกพันธนาการ มันจะอึดอัดก็อึดอัด ฉันยอมอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ารักมาก ราชาดาบ เอ้ย ราชาถ้วย อืม ต่อไปไปดูบุคคลฝ่าย เอ่อ บุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สามเป็นไงต่อคะ เออ ก็ไม่ยอมวางเหมือนกันแล้วเป็นไงต่อ อุ๊ย โอ้โห The Lover ค่ะ ขึ้นมาแบบนี้จบยากเพื่อนๆนะ ขึ้นมาแบบนี้จบยาก The Lovers คือไพ่รักสามเศร้าโดยตรงเลย นะคะ ไพ่รักสามเศร้า คนนี้มองคนนี้ แต่คนนี้แอบมองคนนี้อะไรเงี้ย ถ้าหันหน้ามานะ จะเห็นว่าคนนี้แอบชำเลืองคนนี้ คนนี้แอบชำเลืองคนนี้ อะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นวนกันอยู่แบบเนี้ย แล้วก็ The Lovers มันเป็นความรักที่มันโหยหา passion สูง อาจจะไม่ได้ถึงกับ เอ่อ Devil นะ Devil นี่คือรักติดหนึบเลย ลุ่มหลงมาก อันนี้ออกแนวรักสว่างหน่อยก็ยังดีนะคะ <laughs> แต่เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันสามเส้ามันดีตรงไหนแม่หมอมันไม่ดีเลย แต่ว่าถ้าเทียบกับ Devil นะใบนี้มันก็ถือว่าดีกว่า มันเป็นความรักที่ยังดูสะอาดกว่า Devil นะคะ คือรักจริงๆ เหมือนเนื้อคู่มีหลายคนอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันตัดกันไม่ขาด รักแล้วก็ปรารถนาที่จะให้เป็นแบบนั้นต่อไปอะ บุคคลที่สาม The Lover มาเนี่ยก็อาจจะจบยากนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกแปดเนาะ The Lover มาแล้วยังไงต่อคะ บุคคลที่สาม ส่งมา <laughs> มันมีแต่ไพ่ไปต่อทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ สองไม้มันคือการเดินหน้าต่อ สเต็ปสองก้าวที่สองเดินหน้าต่อไป การวางแผนชีวิตเพื่อที่จะพัฒนาต่อ มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป เนี่ย วางแผนต่อ อืม ใบสุดท้ายของบุคคลที่สามค่ะ ไม่จบจริงๆใช่ไหม ใช่ค่ะ ไพ่สามเหรียญเห็นไหม การเจรจาต่อรองของคนสามคน สามเหรียญ สามคน คนละเหรียญ คนละใจ พูดคุยต่อรองกัน แต่ว่ามันเป็นการต่อรองอยู่ อยู่ท่ามกลางการก่อสร้าง เขากำลังก่อสร้างอยู่ เขากำลังซ่อมแซมก่อสร้างปรับปรุงให้ดีขึ้น มันไม่ใช่การจบ แต่มันเป็นการพูดคุยของคนสามคน หรือการเกี่ยวข้องเชื่อมโยงของคนสามคนที่มันยังคงจะดำเนินหน้าต่อไป ไม่จบสักคนเลย แต่ว่าอารมณ์ของเมษจะมีการบล็อกเขานะ ในบางช่วงบางจังหวะบางเวลา บล็อกไม่ยอมรับไม่ยอมคุย ไม่ยอมรับสาย นู่นนั่นนี่ แต่เขาก็จะตื้อคุณอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณ คนที่สามก็ปล่อยไม่ได้ อารมณ์ประมาณนี้ สรุปมันก็จะสรุปยังไงล่ะมันไม่จบนะคะ ก็สรุปได้แบบนี้เลยว่ายังไม่มีฝ่ายไหนที่จะที่จะจบลงนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานภาพรวม แต่มันก็จะมีบางคู่ที่สามารถยุติความสัมพันธ์เลิกลากันได้ แต่ผู้อ่านมองว่ารักสามเส้าของชาวเมษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อาจจะยังจบยากในช่วงครึ่งปีแรกของปี หกแปด แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเผื่อเอาไว้ให้คนที่เขามีดวงส่วนตัวที่สามารถที่จะตัดขาดหรือสิ้นสุดเวรกรรมอะไรต่อกันตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังกัน อาจจะตรงไม่ตรงหรือถูกใจไม่ถูกใจยังไงผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ